มาแล้วครับตัวเล็ก โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ ดีรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆแล้วก็มาหยุดตรงเนี้ยแล้วก็บีบแต่แล้วก็มองมาที่เราบีบแต่แล้วก็มองมาที่เรานี่ครับ เป็นปลาตะเพียนไซโบ้เลยหนึ่งตัวปลานิลหนึ่งตัวแล้วก็ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับ วันนี้ต้องเปิดคลิปในรถเพราะว่าข้างนอกลมค่อนข้างแรงฮะเดี๋ยวลม หรือเสียงลมมันจะกลบเสียงพูดซะหมด ก็เลยต้องมาเปิดคลิป ในรถวันนี้เรามาอยู่กันที่หมายบ่อดินไทรน้อยเหมือนเดิมครับบ่อดินร้อยไร่เหมือนเดิมจะมาซ้ำที่เดิมแต่ว่าจุดเดิมที่เรานั่งอ่ะพอดีมี น้าท่านอื่นมานั่งไปก่อนแล้วเราก็เลยไม่ได้นั่งเราก็เลยจะไปนั่งที่ใหม่เดี๋ยวเราจะไปเดินหาหมายดูก่อน แล้วก็จะไปดูว่าเราจะ เลือกลงตรงไหนนะครับเพราะว่าจุดเดินลงไม่ได้ละ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้หมายละ ได้จุดที่เราจะลงตกละ จุดที่เราจะลงตกคือตรงนี้เลย เห็นมันมีช่องอยู่น่าจะมีรอยคนมานั่งตกก่อนหน้าเราเราก็เลยจะมาทับดู กับอีกที่หนึ่งนะตรงนี้ถ้าเรานั่งแล้ว มันไม่เห็นตัวสักชั่วโมงสองชั่วโมง เราก็จะขยับ มาตรงนี้ ครับผมพาเดินไปดู ที่ผมดูไว้ก็คือตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้เลย เนี่ยผมดูไว้คือตรงนี้ ระหว่าง เนี่ยจะดูไว้สองที่คือตรงนู้น กับตรงนี้ถ้าตรงนู้นมันเงียบ สักชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงมันเงียบเราจะย้ายมาตรงนี้ทันที เพราะตรงนี้ผม คิดว่าน่าจะมีตัวอยู่มันก็เดินเข้ามาไกลพอสมควรครับเข้ามาไกลจากจุดจอดรถ เห็นต้นยูคาตรงนู้นไหม นั่นน่ะเราจอดรถไว้ตรงนู้นแหละต้นยูคาแล้วเราเดินมา ทางนี้แล้วก็มานี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอจัดของก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราจัดของเสร็จหมดเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะตกปลาละ แต่ก่อนอื่นเราต้องกินข้าวก่อน วันนี้ผมมีซุปมะเขือ กับลาบปลาดุก แล้วก็ข้าวเหนียว เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนครับแล้วค่อยเริ่มลงมือตก โอเคครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะตกละ 10:41 น.ปัดเศษไป เป็น 11 โมงแล้วกัน เราเริ่มตกกัน 11 โมง ดูว่าเราจะ ได้ปลากี่ตัววันนี้ จะได้ย้ายหมายไหม อ้าว ยังไม่ทันตกเลยเกี่ยวแล้ว งานงอกซะละมั้งแบบนี้ เหมือนเดิมครับเราจะบีบฝุ่น เป็นไม้ตายระยะ 4.5 2 ตะขอครับ เหยื่อก็สุมหัวเกี่ยวชิ้นขนมปัง วันนี้เราจะเริ่มด้วยการบีบฝุ่นทั้ง2ตะขอเลย บัลลังก์มันโยกโยกผิดปกติ เราจะรอดหรือเปล่า <laughs> อาจจะต้องขยับบัลลังก์ใหม่ จม โอเคครับ ตอนนี้เราเปลี่ยน <laughs> มาตกเป็น balance สองขอเพราะมันเงียบเหลือเกิน เงียบแบบเงียบเลยครับ ทุ่นไม่กระดิกไม่มีอาการเลย ตอนนี้ก็เที่ยงวันละ เปลือยขนมปังชิ้นหนึ่งวันนี้ ไป ดูว่าเราจะมี อะไรเปลี่ยนแปลงไหม อีกชั่วโมงหนึ่งถ้ายังเงียบเราจะย้ายไปจุดที่ผมบอกครับ ลองดู แล้วตรงนี้มันจะเป็นมุมเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> อ้าว จมลงไปเลย ปลาหมอ เป็นปลาหมอกลืน เลยครับตัวนี้ เผลอแป๊บเดียว ลากจมลงไปกลืนเลย พอเปลี่ยนเป็น balance ก็ถือว่าโอเค ปลาหมอกินเลย หรือว่ามันมีแต่ปลาหมอตรงนี้ เดี๋ยวลองดูอีกที ลองดูอีกทีดูอีกทีได้หรือเปล่า ลมทั้งวันเลย น้ำก็ค่อนข้างลึกอยู่นะตรงนี้ ตอนแรกนึกว่าจะตื้นกว่าตรงที่เราลงวันนั้น ไม่ได้ต่างกันมากครับ ปลาหมออีกแล้วมั้งเนี่ยเอาไม่ใช่เอ้า เดี๋ยว มันไหลลงไปแต่ว่า เป็นหญ้า <laughs> อะไรวะ กินแล้วมั้งเนี่ย เอ้า <laughs> เดี๋ยว สองทีแล้วนะ ฮะตอนนี้เรา ได้ย้ายละเราย้ายขยับมาตรงที่เรา ดูไว้เมื่อเช้าครับที่ผมบอกไว้ว่าหมายที่สองที่จะย้ายมาถ้ามันไม่มีปลาตรงนั้นไม่มีจริงๆได้ปลาหมอมาตัวเดียวเราก็เลยย้ายมาตรงนี้ฮะไปเดี๋ยวไปดูกัน ย้ายมาแล้วนะ ขออะไรที่มัน เปลี่ยนแปลงหน่อย มาแล้วครับตัวเล็ก โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ อุ้ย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 เข้าป่า โอ้ตายแล้วเข้าป่า โอ้ตะเพียนใหญ่ ตะเพียนใหญ่อีกแล้ว โอ้ อย่าหลุดนะลูกขอถ่ายรูปก่อน ขอเห็น โอ้โห โอ้ เอาอีกตะขอหนึ่งเกี่ยวสวิงอีก โอ้ยไม่แห้วแล้วเว้ย กี่โมงแล้วเนี่ย ไหนโทรศัพท์ บ่าย 2:47 นาที โอ้ ตัวแรก <laughs> ตัวแรกมาแล้วครับ เฮ้ ถือว่าไซส์ดีอยู่นะตัวนี้ตะเพียน ตั้งแต่กี่โมงเนี่ย บ่าย 2:47 นาทีปลาตัวแรกมา ไม่นับปลาหมอตัวนั้นนะ <laughs> โอเคประสบความสำเร็จแล้วครับ ไหลลงอย่างนี้ เฮ้ย <laughs> แต่ก็ยังดีครับมีอาการ เงียบไปแล้วครับสงสัยมีตัวเดียวแหละ พอได้ปลามาตัวหนึ่งแล้วชักหิวข้าวแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวกัน ปลามาตัวหนึ่งแล้วหิวข้าวแล้วทีนี้เมื่อกี้ไม่หิวเลย พอปลดล็อกได้ปลาแล้วหิวแล้ว เราเหลือ ลาบปลาดุก เมื่อเช้ากินแค่ ซุปหน่อไม้ไป เรากินลาบปลาดุกดีกว่า บ่าย 3 โมงแล้ว มาแล้ว อีกตัวหนึ่งแล้วโอ้ตัวนี้เป็นปลานิล เฮ้ยมาแล้วเว้ย ได้อยู่ปลานิลตัวนี้ โอ้ยปักมือกูห่า นี่ครับหนึ่งตัวปลานิล ไซส์ทอด เดี๋ยวเราเก็บของกลับกันดีกว่าครับ รู้สึกไม่ค่อย ดี รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆว่าเมื่อกี้ถ้าน้านั่ง เมื่อกี้มันมีวัยรุ่น ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วบีบแตรเข้ามาตั้งแต่นู้นเลย บีบแตรยาวเลย แล้วก็มาหยุดตรงเนี้ย แล้วก็บีบแตรแล้วก็มองมาที่เรา บีบแตรแล้วก็มองมาที่เรา และเสร็จทีเนี้ยตอนนี้มันไปจอดอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนู้นแล้วมันเสียงตีเหล็กตีอะไรโป้งปังโป้งปังก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมว่าผมเก็บของกลับดีกว่าครับ รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ โอเคครับ ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จละ เดี๋ยวเรา ปลาที่ได้วันนี้ก็จะเป็น 3 ตัว ปลาหมอ1ตัว นิล1ตัว ตะเพียน1ตัว เดี๋ยวเราจะปล่อยกลับทั้งหมดเลยครับ ถือว่าปล่อยทำบุญแล้วกัน เพราะว่า เผื่อเราจะ ไม่ต้องเจออะไรที่มันแย่ๆแบบ เผื่อเราจะไม่ต้องเจออะไรที่มันแย่ๆนะครับ ก็ปล่อยเขาไปแล้วกัน เผื่อเราจะได้บุญ <laughs> จะได้ไม่ต้องมาเจอ เหตุการณ์ที่มันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยอะไรแบบนี้อีก นี่ครับ เป็นปลาตะเพียนไซโบ้เลย1ตัว ปลานิล1ตัว แล้วก็ ปลาหมอน้อย1ตัว ปลาตะเพียนท้องไข่ได้แหละ ก็ดีแล้วที่เราปล่อย ดูดิ ไซเบอร์เลอร์เลย ไป โอเคครับ คลิปนี้ก็ ยังถือว่าโชคดีไปครับ ได้มา3แต้ม แต่ผมก็ยังงงว่า มันขับเข้ามาแล้วบีบแตรตีนตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มาถึงตรงแยกเนี้ย ตรงจุดที่เรานั่งก่อนหน้านี้เลย ตรงจุดที่เรานั่งเลย จุดเดิมที่เรานั่งเลย มันขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วบีบแตรตี แล้วก็มองมาทางเรา ผมก็เลยงงว่าอะไรวะ พอเราหันไปมองสักพักหนึ่งก็ขับออกไป แล้วก็ไปทุบ เหมือนทุบเหล็กทุบอะไรอยู่ตรงต้นไม้นั่นน่ะ ปัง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  เก็บดีกว่า แต่ตอนนี้เขาหายไปแล้ว ขับออกไปแล้ว แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับ เราไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมาอีกหรือเปล่า แล้วจะพาพวกมาไหม หรือจะอะไรยังไง เพื่อความสบายใจเก็บดีกว่า โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ นานาท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึง <laughs> ระแวง ส่วนคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่น สวัสดีครับ